คุยเรื่องอื่นหน่อยก็ได้นะอนิเมะเรื่องอื่น
อะไร
อ้าวปิดไมค์เลย
โอเคทุกคนก็อยู่กับผม EDITGAMER วันนี้เราจะมา <coughs> คุยกันนิดนิดหน่อย เริ่มเลยเป็นคลิปที่ดี
ใช่
<laughs> นานทีก็ลงคลิปแบบนี้บ้าง
อือฮึ
ไม่รู้จะแจกลิงก์เข้า Discord ไหม ไม่แจกดีกว่า อย่ามาบ่นอย่ามาบ่นเรานะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
อ่า
มีปัญหาอะไรครับคุณ DAVAKUNG
เดี๋ยวขอขอพูดอีกเรื่องหนึ่งอย่าลืมเข้า Discord ในเต็มสดรถครีมเลยนะครับ <laughs> โอเคโอเคเข้าเรื่องอ่ะ
<coughs> ก็เรื่องคือดาวหางกำลังจะชนโลกนะ ใช่ แล้วพี่เขา
ใช่
<laughs> เขากำลังจะสลับร่างนะ <laughs> หยอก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 
นั่นมัน your name your name
ไปคลิปสั้นนะทุกคน คือตอนนี้เราจะมาทำจะมาทำกับกับช่องทีสวายนะ ไม่รู้จะจะได้คุยกันอีกตอนไหน
ได้อยู่
ไม่มีเวลาเหมือนกัน ทุกคนฝากไปกดไลค์กดติดตามด้วย
เขาบอกว่าเขาจะไปกินข้าวแต่ผมในความคิดของผมนะเขาอาจจะแอบฟังเราอยู่ก็ไหนนะแอบฟังเราไงอืม
อ่ะเอาขอโทษด้วยนะทุกคนที่ไม่ได้ลงคลิปมานาน ไม่ว่างจริง <laughs> ดาวหางกำลังจะชนโลก ผมบอกพี่แล้วไง
แต่อาหาร
ไม่ไม่มันจะชนเมืองพี่อ่ะ ผมรู้พี่อยู่เมืองเล็ก <laughs> อะหยอกเล่น
กีบีโนเซเซเซ
เริ่มบ้าแล้วเริ่มบ้า
ใช่ใช่ใช่คุยเรื่องอื่นหน่อยก็ได้นะอนิเมะเรื่องอื่น
อะไร
อ้าวปิดไมค์เลย
ทุกคนชอบ Minecraft ไหม ใช่ ก็คือ Minecraft Minecraft ก็คือสิ่งที่ไม่ถูกกับ Roblox Roblox ก็คือสิ่งที่เกือบจะเหลี่ยม ถ้า Roblox กับ Minecraft มารวมกันจะกลายเป็น Locraft จำไว้ จำแล้วนำไปใช้ โอเคสั้น
ไม่ได้แสงอุตสา
คลิปนี้จะไม่มีสาระอะไรมาก
ใช่
กรุณาใช้จิตวิญญาณในการรับชม
สายตา
ผู้ชมที่มีอายุหนึ่งปีขึ้นไปสามารถรับชมได้ทุกวัย <laughs> เออต่อเลย
รับบุ๊กแทบไม่ทัน
โอเค ต่อไปก็คือ รู้ไหมปัญหาอะไรปัญหาชีวิตไง ตอนนี้แมงปอบุกโลก
ใช่เทศกาลแมงปอเพื่อน
เทศกาลแมงปอ ใช่ ไปกินสาเกนะ แล้วพี่จะเจอมิสฮะ ใช่ จากนั้นพี่ก็จะเขียนชื่อไปในมือ
เยี่ยมเลย
ใช่ทุกคน จากนั้นก็จบแค่นั้นแหละ เออก็จบ
เอาไม่เจอตัว
คลิปนี้จะไม่มีอะไรมาก
เออ
มีทั้งสาระและความความรู้ก็ได้ เออ
นั่นเป็นการ spoil อนิเมะเรื่องใหญ่
ถ้าใครชอบก็ <laughs> อะหยอกเลยจะไม่ไปหรอกพี่พี่พูดหน่อย
นะครับ
เออ ใช่ พอตบคลิปก็จบคลิป เออ พูดอะไรเรื่องเรื่องอะไร
ก็เอ่อตอนคืนอย่าลืมแปรงฟันนะครับ
เออ โอเคสวัสดีฟันด้วยนะทุกคน ใครอยากถาม คิว แอนด์ เอ ถามที่ผมถามอะไร ถามว่าคุณทีสวายคุณ
ใช่
DAVAKUNG เป็นใครก็ถามได้นะทุกคน คอมเมนต์มาถามเลย จริงนะ แล้วทุกคนนะ จุกรู